สวัสดีครับ FC ทุกคนของน้องแอมชลธิชา ในวันนี้เราจะมาอัปเดตข่าวสารที่เกี่ยวข้องกับน้องแอมชลธิชามาฝากคุณผู้ชมนะครับ นับตั้งแต่เริ่มปล่อยเพลงผาแดงของน้อง ในเวอร์ชั่นของน้องแอมชลธิชา ผ่านมา 9 วัน กับยอดวิวทะลุ 2.6 ล้านวิวไปแล้วนะครับคุณผู้ชม ถือว่าเป็นการสร้างปรากฏการณ์ใหม่ในวงการเพลงลูกทุ่ง ที่ผ่านปลายปากกาของครูสลาคุณวุฒิแถมยังได้เพชรเม็ดงาม คลื่นลูกใหม่ ที่ผ่านการคัดกรองจากครูสลาอีกคนด้วยนะครับ และน้องแอมชลธิชาได้ออกมาโพสต์ผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัว ด้วยความดีใจและขอขอบคุณ FC ทุกคนที่ให้ความเมตตาสนับสนุนเด็กอายุ 17 จากชาวนุมานคนนี้ และตอนนี้น้องแอมชลธิชานะครับ มีคิวงานเข้ามาแบบไม่ขาดสาย ตอนนี้คิวงานของน้องแอมชลธิชานะครับ ยาวไปถึงปี 2566 เลยทีเดียว หากคุณผู้ชมไม่อยากพลาดคลิปใหม่ของพวกเรา สามารถกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เลยนะครับ สวัสดีครับ